กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของรถบ้านมือสองคาวินศรีนครินทร์จัดให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่กับปั๊กขุนหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการเหมือนเดิมนะฮะวันนี้มาหั่นราคานะครับ เรียกว่ามาแบบ hard ๆกันเลยนะ ใครอยากได้ Fortuner ปีใหม่ไม่น้อยตัวท็อปและได้ราคาถูกครับ วันนี้ช่วงก่อนปีใหม่ผมจัดให้เลยนะฮะ และใครรับรถก่อนช่วงปีใหม่นี้นะครับในเดือนธันวานี้นะ เอาค่าน้ำมันต่างหากไปเลย 10,000 บาท รับรถปุ๊บผมโอนให้ปั๊บเลย ไม่บวกหัวไม่บวกดอกให้คือให้จริง ๆ นะครับ จะเป็นรุ่นไหนกันบ้างที่พามาลดเดี๋ยวไปชมกันได้เลยฮะ นี่เลยครับ เป็นเจ้า Toyota Fortuner สีดำเกียร์รุ่น 2.4 V ขับเคลื่อนแบบ 4 wheel นะฮะ 4 ล้อ เป็นปี 2018 จดปี 19 นะฮะ จากราคา 1,59,000 บาทนะฮะ วันนี้ผมลดมาให้ 30,000 บาทนะ เหลือ 1,29,000 บาทครับ ยางปีใหม่Bridgestone ดอกตึบๆเลยนะ ไม่อยากใช้ดาวน์ก็ผ่อนกันเดือนละ16,000 บาทฮะ ใครมีเครดิตมาซินที่ผมเอาไป15,000แล้วกันนะพี่นะ อ่ะ ดูนี่ครับเสาบงเสาบีถ่ายผู้ชมก็ดูหน่อยนิดนึงกันแล้วกันนะพี่ตากล้องนะ คันนี้เนี่ยป้ายแดงนะขายอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะฮะ ตอนขายป้ายแดงอยู่ผมขายราคานี้เลย 1,799,000 บาทนะฮะ ก็ลดไปประมาณเกือบ 700,000 บาทนะฮะ ได้รถมือเดียวไปใช้อย่างนี้เลย ไฟท้ายเนี่ยอันนี้สวยงามมากนะ ตอนกลางคืนบอกเลยไฟ LED ของเขาสวยมาก สปอยเลอร์มีฟิล์มติดให้ใหม่นะฮะ เซ็นเซอร์มีตรงนี้นะฮะ นี่สวยๆเลยนะฮะอ่ะพี่ตากล้องยืนมุมกว้างๆถ่ายให้เห็นทั้งหมดได้เลยนะ แล้วก็นี่เลยครับประตูท้ายไฟฟ้าเป็นแบบ auto liftgate นะฮะ มาพร้อมปกเรียกว่ามีพร้อมโหมด anti-jam นะฮะ ป้องกันการหนีบให้ด้วยนะฮะ ไหนดูซิ ซื้อรถมือ 2 ฟังก์ชันเราหากันได้อยู่แล้วครับพี่ หรือไม่ทราบถามผมได้ แต่หลักๆที่คุณผู้ชมต้องดูเลยนะครับ คือสภาพตัวรถแบบนี้นะ เพราะผมขายออนไลน์เดือนหนึ่งกว่า 10 กว่าคันนะ ทั่วประเทศใครไม่สะดวกมามีบริการไฟแนนซ์จัดไปเซ็นแล้วก็บริการส่งรถให้นะฮะ ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอใหม่นะ ถ้ามีซื้อคืนเต็มราคาให้น็อตโช้คอัพไม่เคยแกะไม่เคยถอดร่องรางน้ำตรงนี้สีเดิมด้านๆเลยนะครับพี่นะนี่สวยๆเลยนะฮะข้างในเป็นเบาะเจ็ดที่นั่งนะฮะเดี๋ยวว่ากันข้างในอีกทีหนึ่งแล้วกันนะพี่นะ1,029,000 บาทครับไอ้ครับอ่านถูกต้องฮะ129,000 บาทนะฮะ rate นี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงไม่เก็บจัดโอนดำเนินการ กันสาดสวยแท้โตโยต้ามอเตอร์ด้วยนะ นี่ครับ ดูด้านในเนี่ยฮะ ใหม่นะ soft touch นะรถมือสองต้องในสภาพประมาณนี้นะฮะ กระจกไฟฟ้าออโต้4บานฮะ push start มีอะไรมีหมด paddle shift อะไรมีให้หมด พี่แต่กล้องถ่ายข้างใน insert ปกติเลย เลขไมล์แสนหลักพันประมาณนี้ นี่ฮะ หน้าจอ DVD พวกนี้มีมาให้หมดเลยนะฮะ เกียร์ Sequential Shift ปรับเป็น manual mode ได้มีโหมด Eco โหมด Sport มีให้หมดเลยนะฮะ ดูสภาพเน้นเบาะฮะนี่ฮะได้ไม่ปริตะเข็บไม่แตกเลยนะ เห็นไหมใหม่ๆฮะไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าห้องเครื่องของเรากันหน่อยนะฮะเครื่องยนต์แบบ 2GD เป็นโซ่ timing นะฮะข้อดีคือไม่ต้องมาตั้งสายพานแล้วนะ ใช้งานไปยาวๆได้เลยครับ ดูหัวใจหลักของตัวรถเราได้เลยนะ คันที่แล้วเนี่ยที่ทำออกไปนะฮะเป็นผู้รับเหมานะฮะไม่มี โทษครับเป็นขายของเก่าไม่มีจดทะเบียนก็ออกรถรับรถไปเรียบร้อยแล้วนะลูกค้าแนะนำมา2คันแล้วนะอันนี้นะอ่ะเหมือนเดิมฮะถ่ายเลยฝากระโปรงน็อตโครงสร้าง พวกนี้นะนี่ครับน็อตไฟนงไฟหน้าแท้เดิมหมดเลยนะฮะไม่เคยแกะนะฮะนี่โช้คอัพของแต่งของโตโยต้าเขาด้วยเนี่ยอันนี้แต่งมาให้เลยนะจากโรงงานสวยๆเลยอ่ะนี่ฮะ marker QC หม้อนงหม้อน้ำอยู่ครบนะฮะคันนี้ confirm ถ้าเจอชนหนักเจอพลิกคว่ำจมน้ำกองไม้ผมซื้อคืนเต็มนะฮะคานหน้าเดิมสีไม่ได้ไล่นะฮะแบบตรวจเช็คให้เรียบร้อยเนี่ยครับโลโก้ให้อยู่ครบเลยนะ มาเสร็จแล้วพี่ตากล้อง ให้คุณผู้ชมเขาดูเครื่องดูอะไรพวกนี้หน่อยเนี่ยครับใครอยู่ต่างจังหวัดอยากดูรถแบบสภาพของช่องคาวินของผมเนี่ยนะจะเน้นแบบดิบๆเป็น long take ไม่ได้มาตัดต่อไม่ได้มา insert ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่ concept ผมอยากให้ลูกค้าเขาเห็นสภาพที่มันจริงๆถ่ายก็ถ่ายจริงๆแบบนี้เลยนะใครอยู่ต่างจังหวัดจัดได้นะทั่วประเทศนะ3จังหวัดก็รับหมดบริการส่งมีให้หมดนะฮะอ่ะใครมีเครดิตก็ 16,000 มาเซียนที่ผมให้ 15,000 แล้วกันไฟแนนซ์ส่งเซ็นต่างจังหวัดอันนี้มีหมดนะฮะทวนอีกทีหนึ่ง Toyota Fortuner เกรดรุ่น 2.4 V ขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อปี 18 จบปี 19 ครับ ป้ายแดงขาย1.7 ล้านวันนี้จัดไป 1,029,000 บาทนะฮะ ไม่ดาวไม่ค้ำจัดได้เลย Fortuner เหลือคันสุดท้ายแล้วนะฮะ คันนี้ลดราคาพร้อมให้ค่าน้ำมันเป็นของขวัญชุด Happy Meal ให้กับคุณผู้ชมในวันรับรถนะฮะสำหรับในปีใหม่นี้นะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ไส้กรองเปลี่ยนให้บริการหลังการขาย 1 ปีมีให้เหมือนเดิมนะฮะใครสนใจเบอร์โทรใส่ด้านล่างไว้แล้วอยากดูรูป add ไลน์กันได้เลยครับส่วนวันนี้ปักคุณหมีใจดีคนเดิมขอตัวลากันไปก่อนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ